น่าจะเวลานอนเขาหรือเปล่า ดูดินอนกันแบบเป็นก้อนเป็นก้อนเลยนะคะตรงนี้ ดูสิ
ร้านมองเห็นอาหารมาแล้ว
เอ๊ะเหมือนเด็กๆรู้เลยว่าเราจะเอาอาหารมาให้อ่ะเขาเดิน เขาตื่นแล้วก็เดินมาหาเราแล้ว มาทั้งนกเลยอ่ะท่านผู้ชมนกก็บินมา ตายแล้วเขารู้ได้ไงวะ
เห็นเนี่ย จะไปถ่ายในจอ
ท่านผู้ชม แล้วยังไม่แกะถุงอาหารเลยนะคะแต่เขารู้ได้ยังไงว่า รัฐมีอาหารให้เขาว่าเขาบินมาเต็มเลย ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเราจะโปรยแล้วนะ เยอะมาก เยอะไปหมดเลยเขาจะงับมือแล้วนะ ลูกเป็ด อุ้ย เมื่อกี้มันดูดนิ้วรัดด้วย โน่นโน่น
อุ้งไว้น้ำจะได้หมดช้า
ทุกคนเดี๋ยวเราจะให้ดูใกล้ๆว่า อาหารในอุ้งมือนี้มันจะหมดไปไวมากดูทุกคนอย่ากระพริบตานะคะ ปูรูตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด เกลี้ยงเลย จะบอกว่า ให้อาหารน้องเป็ดแบบนี้คือฟินมากๆนะ ฟินที่สุดเลยอะ ดูดิ ลูบเขาได้แบบสบายมากเลยเชื่องมาก
ลาบเห็น จำไว้พี่ถือให้
บินไม่สูงเหรอ กินตัวเดียวหมดเลยอ่ะไม่แบ่งตัวอื่นเลยหนูอ่ะ หนูตัวอ้วนสุดแล้วนะเนี่ย ใช่ไหมหมดแล้ว เอียงคอถามด้วยนะหมดแล้วเหรอ มองด้วยมอง ทุกคนมองด้วยนะว่าหมดแล้วเหรอแค่นี้เหรอ
ใช่
กินเลยลูก สองตัวเลยค่ะตอนนี้
ไปตัวแล้วไปตัวแล้ว
จะสามตัวแล้ว <laughs> อีกตัวหนึ่งสู้ไม่ไหวนะคะบินลงไปแล้ว
กลางมือ เอารับน้องรับน้องรับน้อง ใช่สองขาวสองขาว
โอ้
เอาไว้ใกล้หน่อยมาใกล้ตัวหน่อย
ไม่ไหวอะมันหนัก ทุกคนสองตัวนี้หนักอยู่นะสำหรับรัฐอะ อุ้ยการให้อาหารนกแบบใกล้ๆแบบนี้มันฟินแบบนี้นี่เอง
หนักอะไรเนี่ย เอานี้ไปเติม
ลงมาอยู่ตรงนี้สิ
อ่ะยิบไปเติม
อ้าว มีการบังด้วยการแย่งอาหารกันเกิดขึ้น ทุกคนเราจะให้เป็ดสีน้ำตาลนะ เราจะให้เป็ดสีน้ำตาล ดูดิมันจะกินทันไหมเป็ดสีน้ำตาล เอามันจ้วงทีเดียวเราก็ไปแล้ว จู หูย หมดภายในพริบตาค่ะท่านผู้ชมค่ะ เร็วมาก
บีบไว้เลย คือเราให้หมดก็ไม่ค่อยหมด
เอ้ย หมดแล้ว ท่านผู้ชมคะเราชอบน้องเป็ดเวลาเขาเอาหัวลงในน้ำแบบเนี้ย คือน่ารักมากๆเลย ตัวนี้สวยอ่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะ เดี๋ยวเอาอาหารมาให้อีกนะ ดูดิเขาเดินตามลาด้าบ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ค่ะ อุ๊ยเดินตามต้อยๆเลยนะ ทุกคนค่ะ